พูดอะไรอยู่วะอ๋อแกฉันจะบอกว่าแมลงสาบที่น่ากลัวที่สุดอะคือแมลงสาบที่เข้าใจว่าจะเป็นผีเสื้อเว้ย แล้วบิน อันเนี้ยคือ the best แต่ว่าพี่จะบอกว่าพี่เป็นคนเหี้ยนะคือพี่อะ เป็นคนไม่กลัวแมงสาบเพราะงั้นพี่ชอบหยิบแมงสาบโยนใส่เพื่อน
ปัดพูดเลยอ่ะเป็นอย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดแบบพี่ฟ้าทำใส่ปัดปัดโกรธโกรธและจำอ่ะจริงๆเรื่องเนี้ยไม่ได้
จำวันนั้นได้ปะวันที่ว่าที่มีการถ่าย story ลงเนี่ยที่เหมือนซีนที่เราถ่ายซีนตลาดนัดหลังมออะ
อ่าใช่
ตอนนั้นคือปัดในหัวคือคิดว่าเป็นอะไรแมงสาบเหรอ
แมงสาบดิไม่แมงสาบก็แมลงอะไรสักอย่างซึ่งคือปัดไม่ชอบแมลงอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นแมงสาบมันจะ
อ๋อเป็นคนกลัวแมลง
คูณสองใช่
อืม เอาจริงๆนะพี่อ่ะในโลกเนี้ยพี่กลัวแบบว่าเอาสิ่งที่แบบกลัวสุดนะแบบขึ้นสมองนะเป็นแมลงเหมือนกันเว้ยเป็นหนึ่งในแมลงเหมือนกันไม่รู้ว่าเคยบอกแกแล้วหรือเปล่า
แมงมุม
พี่ให้ปัดทายสามรอบอ่ะ
แมงกุจี
เป็นไรแมงกุจิเป็นไรอยู่ในขี้ควายน่ะนะทำไมฉันต้องกลัวขี้ควายด้วยในเมื่อฉันก็กินขี้ควายเป็นปกติอยู่แล้ว
เมื่อกี้ แบตเหลือ10%เมื่อกี้แบตมันเหลือ10%มันเลยค้างไป
อ๋อ
ฮัลโหลไป อ๋อโอเค
อ่าได้ยินอยู่
เออนั่นแหละแล้วก็เอ้ายังไม่ไปเหรอ เอ้าไหนอะสรุปเบนซ์มาหรือเบนซ์ไม่มาเนี่ยมีแต่คนบอกว่าพี่เบนซ์หายไปไหนแล้ว มาจนแบบ
สนใจพี่เบนซ์หน่อย
เรา ไม่แต่ด้วยความที่
อ่ะ
มัน delay 3 นาที2 นาทีมัน delay นานมากอะปัดว่า
เฮ้ยมีคนบอกว่าอย่าให้สองคนนี้อยู่ด้วยกันนะคะ คือหมายถึงว่าแอดมินเว้ยหมายถึงว่าแบบ อ่ะไหนวะ อ่ะไหนเบนซ์นะ
ไม่รู้
แกฉันไม่เห็นเบนซ์เลย
ไม่เห็นเม้นด้วยจริงๆ
ไม่เห็นมีเบนซ์เลย
ไม่มี
ทุกคนโกหกปะเนี่ย
ใช่ว่าเราโดนแกง
หรือเบนซ์เปลี่ยนชื่อไอจีวะ
ว่ายัง ไม่เมื่อกี้ปัดเพิ่งไปดูมาตอนนั้นที่มีคนแท็กมาก็ยังเบนซ์ alert อยู่เลย
บ้าไม่มี แต่ของพี่เบนซ์ยังไม่ไป
จริง
มาอ่ะเราคุยต่อเราพูดต่อระหว่างรอเบนซ์
อ่ะ
อ่ะ มันมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่พี่กลัวมากกลัวแบบเป็นแมลงบ้าให้ว่าเป็นแมลงเหมือนกัน
อ่ะ
ให้ทายได้สามครั้งถ้าชนะ คุณจะได้ความภูมิใจกลับไป แต่ถ้าแพ้ ปัดจะต้องลาออกจากการฝึกงาน
ไม่ดีมั้ง
คุ้มไหม ได้คุ้มเหรอ ได้คุ้มเหรอ
ไม่ดีมั้งมันฝึกมาจะครึ่งทางเลยนะพี่ฟ้า
เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ
อ่า
อ่ะอันแรก ตัวแรกคิดว่าอะไร
อ่า แมงมุม
แมงมุม แมงมุม ไม่ใช่ค่ะ
แมงสาบบินได้
เพิ่งพูดอยู่ว่าหยิบแมงสาบโยนใส่เพื่อน
เอาเออว่ะลืมเอาใหม่ไม่นับไม่นับ
เอาไม่นับไม่นับ
ตะขาบ
ใกล้เคียงใกล้เคียงมากใกล้เคียงมากสุดท้ายต้องถูกแล้วแหละข้อท้ายต้องถูกแล้ว
กิ้งกือ
ถูกต้องจ้า รับความภูมิใจไปเลยหนึ่งกระบุงจ้า และนี่คือน้องปัดค่ะ น้องปัดและกิ้งกือของเขานะคะแกพี่จะบอกว่าพี่เป็นคนกลัวกิ้งกือมากจริงๆแมลงสาบอะลองลงมาเอ้ยไม่ใช่แมลงสาบตะขาบอะลองลงมาเว้ยคือเรื่องของเรื่องอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจุดประสงค์พี่ว่าแกก็น่าจะมีปมของการเริ่มกลัวแมลงสาบเหมือนกัน ว่าทำไมถึงกลัวแมลงสาบ นึกออกไหมซึ่งเอาของพี่นะ
ใช่
บ้านพี่ต่างจังหวัดเนี่ยจะอยู่ติดกับแบบเหมือนริมทางรถไฟข้างหลังก็จะมีการปลูกต้นไม้เป็นสวนเลยเยอะมาก แป๊บนึงนี่ปัดกำลังไล่หาคอมเมนต์เบนป่ะ
ใช่คือมีแต่คนบอกว่าเบนซ์ยังอยู่แล้วเบนซ์ก็มาคอมเมนต์หลายรอบแล้วด้วยแต่เราไม่เจอ
นั่นไงว่าแล้ว เพราะฉันเองอ่ะก็คอยเหลือบตาไปมองอยู่ตลอดเว้ย แต่ฉันไม่เอ้ยฉันเห็นแล้วจบละเรื่องจิ้นครับล่มเรือ
ใช่
นี่ไงฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
ตอนเจอตอนงอนไปแล้ว
เจอตอนงอนไปแล้วด้วย
<laughs> เบน
เบนพี่ขอโทษ
เบนหาไม่เจอจริงๆเนี่ยตอนนี้คือไล่หาเลยเว้ยมันไม่เด้งเว้ย
เบนพี่ขอโทษ
จบ จบแล้วเบน
เบนพี่ว่ายน้ำไม่เป็นอย่าล้มเรือพี่เลย เห็นนะ
เอ้ยไป
พี่เบนบอกลง สนใจคุณอนนท์แสดงว่าเบนต้องพิมพ์มาเยอะมากแล้วว่า
โอ้ ใช่ปัดว่ามีแต่คนส่งเว้ย
แก
ปัดว่าเดี๋ยวปัดต้องไปอาบน้ำไม่รู้
ทำไมเราถึงไม่เห็นกันวะเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ปั่นนะแต่ไม่เห็นจริงๆอ่ะพยายามไล่ดูแล้วอ่ะ
ใช่มันไม่เด้งเลยเว้ย ไปพี่ฟ้างั้นเดี๋ยวปัดไปดีกว่าเราต้องหนีเบนซ์เบนซ์งอนไม่หรอกจริงๆเราต้องไปอาบน้ำนอนแล้ว
ใช่ใช่เราต้องไปอาบน้ำได้แล้วเพราะเราสองคนคือตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ใช่ ใช่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับไว้เจอกันครับ
เราเอือด ขอบคุณสำหรับโชว์ของกิ้งกือและแมลงสาบคืนนี้ค่ะบ๊ายบาย
<laughs> แล้วก็ขอบคุณพี่ฟ้าที่มาแกล้งปัดเพิ่มครับเจอกันเบนซ์ขอโทษมันไม่เห็นจริง
แล้วก็ ไว้เล่าเรื่องผีให้ฟังนะคะบ๊ายบาย
ได้ครับบ๊ายบาย
เอ้ยผมอยู่นี่ครับถ้าคุณสองคนไม่ทักผมจะไม่ไป ไปแล้วค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย